เรียกว่า return on invested capital แล้วส่วน ดับเบิลยู เอ ซี คือเปอร์เซ็นต์เสีย จับมาลบกันเรียกว่า กำไร spread นะเนี่ยฮะสีชมพูเนี่ยนะฮะสีชมพูนี่ก็คือดำเนินงานได้กำไรจากการลงทุนเนี่ยกำไรหลังหักภาษีคูณเงินทุนเนี่ยนะฮะก็เอามาเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ ส่วน ดับเบิลยู เอ ซี ซี ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ต้นทุนในการหาเงิน แล้วก็ลบกันเป็น spread spread คูณกับ invested capital ที่ลงไปก็จะออกมาเป็น อี วี เอ ในแต่ละปี อันนี้ก็เน้นฮะ เพราะครูไม่ชอบโบราณโบราณก็ชอบทันสมัยนิดนึง อันนี้เป็น ยุค ปัจจุบัน นะคะอาจารย์เองไปเป็นวิทยากรให้กระทรวงอุตสาหกรรม คนที่มาอบรมก็อยากรู้ อี วี เอ อี วี เอ มันเป็นยังไงอะนะ นั่นเขายังทันสมัย เขารู้ว่าทุกวันนี้ไม่วัดแล้วกำไรต่อขาย หรือกำไรต่อการลงทุน แต่เขาวัดในเชิงของ economic value added นะฮะตอนนี้ครูก็เลยเอามาเป็นบทสรุปให้ว่า เรื่อง ratio ก็ไปเตรียมมาให้พร้อม นอกจาก ratio ห้ากลุ่ม ก็มาถึง อี วี เอ นะคะ มาถึงดูปองก็เตรียมทั้งหมดเท่านี้นะคะส่วนภาพนี้ก็จะเป็นภาพแยกให้เห็นว่า Operate กับ Finance ไม่มีอะไรนะฮะ สไลด์ที่ สามสิบมาฮะ สไลด์ที่ สามสิบ นี้ครูแยกให้เห็นระหว่าง Operate กับ Finance นะคะว่าสีเหลืองเนี่ยคือหาเงินนะ เกิดที่งบดุลด้านขวาแล้วกระทบงบรายทุนท่อนล่าง แล้วเอาเงินมาใช้ลงทุนก็เกิดที่งบดุลด้านซ้ายแล้วก็กระทบงบรายทุนท่อนบน ไอ้ตัวสีชมพูเนี่ยฮะที่ออกมาเป็น NOPAT เนี่ยขายหักต้นทุนเป็นกำไร แล้วก็ไม่คิดดอกเบี้ย คิดภาษีเลย ก็เป็นกำไรหลังภาษีก็เป็น operate ส่วน Finance ก็คิดต้นทุนของเงินทุนพวกนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็เอามาลบกันเพื่อออกมาเป็น อี วี เอ ตอนนี้ถามว่า อันนี้ก็เป็นหลาย ๆ เวอร์ชันนะเอา NOPAT ลบด้วย ดับเบิลยู เอ ซี คูณ ไอ ซี ก็ออกมาเป็น อี วี เอ เป็นเงิน NOPAT นี่เป็นบาท ลบ ดับเบิลยู เอ ซี คูณ ไอ ซี ก็เป็นบาทเหมือนกัน อันนี้เปอร์เซ็นต์ได้ อันนี้เปอร์เซ็นต์เสีย นะหาเงินเสียต้นทุนกี่ตังค์ แล้วก็เอามาลงทุนได้กำไรดำเนินงานกี่ตังค์ลบกันก็เป็น economic value added มองในมุมของดอลลาร์ ถ้า กำไรจากการดำเนินงานมันมากกว่าต้นทุนในการหาเงินก็ เกิด อี วี เอ เป็นบวก ก็เรียกว่าปีนั้นเกิด value created create value แต่ถ้ามันลบ กำไรน้อยกว่าต้นทุนออกมาเป็นติดลบ ก็เรียกว่า Destruction value destruction หรือ destroy value นะฮะ อันนี้ก็ อี วี เอ ธรรมดานะฮะ ส่วนอันนี้ก็พูดในเชิงของเปอร์เซ็นต์ เอากำไรดำเนินงานหาร ต้นทุน เงินลงทุนก็ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ แล้วก็ลบเปอร์เซ็นต์เสียก็ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ spread แล้วพอคูณกับ ไอ ซี ก็เป็นจำนวนเงิน อี วี เอ เช่นเดียวกัน นะคะอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ก็ ข้อดีของ อี วี เอ ก็ไปอ่านเอาเองนะฮะ ก็คิดว่าในยุคนี้เขาก็ใช้ตัวนี้กันเป็นหลักมากกว่า ratio ทั่วๆไป ส่วนสไลด์ต่อไปอันนี้ก็เอาไอ้ที่เราวิเคราะห์เมื่อกี้รู้ตรงไหนเด่นตรงไหนด้อยนะก็เอามาใส่ในเอ่อ strategy นะฮะ on SWOT analysis chart เนี่ย ถ้าถ้าถ้าสมมติเรามีโอกาสสูง พร้อมกับมีจุดแข็งสูงเนี่ยแล้วก็วางกลยุทธ์เชิงพัฒนา ก็คือตรงนี้ค่ะ นี่เรามี มีโอกาสสูง วิเคราะห์จากภายนอกมีโอกาสสูง วิเคราะห์จากภายในมีจุดแข็งสูงนะคะเราก็วางกลยุทธ์เชิงพัฒนา ถ้าตัวเลขของของเราอยู่ใน quadrant นี้ก็แปลว่าเราวางแผนเชิงพัฒนาได้ แต่ถ้าสมมุติมันตก quadrant นี้ก็คือมีโอกาสแต่ว่ามีจุดอ่อน ถูกไหมคะเนี่ยฮะโอกาส น้อยไปมาก อันนี้เป็นจุดอ่อน ก็จะต้องวางกลยุทธ์สามกับสี่นี่คือเชิงแก้ไข ส่วนถ้าอยู่ในตรงนี้ก็ต้องมีมีทั้งจุด มีทั้งอุปสรรค แต่มีจุดแข็งก็วางกลยุทธ์เชิงป้องกัน แต่ถ้าอยู่ตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรอะนะฮะ เพราะว่ามีทั้งจุดอ่อนและมีทั้งอุปสรรค นะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ นี่ก็เอาไปทำโครงการอะไรต่างๆ ก็จบข้อสอบที่ เป็น potential ตัวแรก คือ ratio โอเค นะฮะ ดังนั้น ครูก็ เน้นอีกรอบหนึ่งนะฮะว่า ต้องไปเตรียมงบภาษาอังกฤษให้พอเข้าใจรายละเอียดไม่ต้องสนนะคะ แล้วก็ อาจจะออกมาในรูปให้งบแล้วมาคิดวิเคราะห์ ใน ratio แต่ละกลุ่ม อาจจะเลือกมากลุ่มไหนตอนนี้ถ้าอาจารย์จะออกข้อสอบเอื้อให้นักศึกษาก็ให้คุณเลือกว่าคุณอยากจะวิเคราะห์กลุ่มไหนมาสักกลุ่มหนึ่งหรือสองกลุ่ม อันนี้ก็แล้วแต่โจทย์นะฮะ ดังนั้นสำคัญที่สุดคืออะไรดูคำสั่ง เขาให้ทำอะไรก็ไม่ต้องทำเกินนะเพราะไม่มีคะแนนให้ทำเท่าที่เขาสั่งนึกออกไหมฮะ แล้วครูก็จะมักไม่ออกไปแค่ ratio ห้ากลุ่ม แต่จะเลยไปถึงดูปอง เลยไปถึง อี วี เอ นะคะแนวแรกก็คือให้งบมาวิเคราะห์คุณก็ต้องจำสูตรได้จำว่าวิเคราะห์อะไรแล้วก็จำสูตรได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมุติว่าครูให้ออกมาเป็นตัวเลขเลย เป็นตัวเลข ratio เลยมี current ratio ปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สาม quick ratio ให้มาเป็นแผงเลยนะฮะให้คุณวิเคราะห์เวลาวิเคราะห์คุณต้องบอกสูตรก่อนว่ามันอะไรหารอะไร ก็ตามชื่อมันนะ gross margin ก็ gross profit หารขายถ้าเธอเอ่อ ถ้าเป็น asset turnover หรือ inventory turnover ก็ขายหารก็ครูให้หลักไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็ถ้าให้ ratio มาคุณก็ บอกสูตร และในการบอกสูตรนั้นมันก็จะเข้าใจอีกด้วยว่ามันคืออะไร นะฮะผลคือตัวตั้งอะที่อยู่บนแล้วก็ส่วนตัวหารคือจะเหลือหนึ่งถ้าคูณร้อยก็ตัวหารเป็นร้อยใช่ไหมอย่างเช่น current ratio ที่สี่อ่ะคือตัวบนนะสินทรัพย์หมุนเวียนสี่ตัวล่างคือหนึ่งอ่ะสินทรัพย์หนี้สินหมุนเวียนคือหนึ่งเข้าใจใช่ไหมนะอันนั้นก็เป็น ratio ตอนนี้ก็มาถึงส่วนที่เป็นฟังก์ชันนะ หน้าที่ หน้าที่มันก็มีเรื่องหาเงินกับใช้เงินนะสไลด์ที่สามสิบห้านะหน้าที่มีหาเงินกับใช้เงิน หาเงินก็อยู่ในงบดุลด้านขวานะใช้เงินก็อยู่ในงบดุลด้านซ้าย ตอนนี้เพื่อที่จะให้สะดวกและเร็วขึ้นนะฮะเหลือบดูนาฬิกาคุณก็คงหิวเต็มทีเลยใช่ไหม นะคะเที่ยงสิบใช่ไหม หิวยัง หิวแล้วนะครูก็หิวเหมือนกันแต่ว่าขออีกแป๊บหนึ่งไม่เกินเที่ยงครึ่งอะ สาบานสัญญานะฮะนะครูเป็นคนชอบสบถใช่ไหมฮะนะชอบสาบานไม่เกินเที่ยงครึ่งเราจะเลิก นะฮะ เพราะฉะนั้นก็อดใจอีกนิดเดียวค่ะอาหารรออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพอเลิกเสร็จคุณก็ไปหยิบอาหารทานได้เลยนะ นะฮะส่วนตอนบ่ายก็มีอีกวิชาหนึ่งใช่ไหม การตลาดใช่ไหมฮะ ก็ ดีที่ครูไม่ได้วิชาสุดท้ายถ้าวิชาสุดท้ายป่านนี้ลูกศิษย์ไปหมดแล้ว กูกลับบ้านแล้วไม่อยากฟังมึงละนะฮะกลับบ้านนะฮะแต่ตอนนี้มันต้องอยู่ฟังรอ marketing นิดหนึ่ง อ่ะละตอนนี้ก็มาถึงหน้าที่ ด้านขวาคือหาเงิน ด้านขวาของงบดุลคือหาเงินด้านซ้ายของงบดุลคือใช้เงิน ตอนนี้เรื่องหาเงินเนี่ยก็เรื่องยากเลย นะพูดวันนี้หลายนักศึกษาก็ อาจจะทำไม่ได้ง่ายครูก็เลยไม่ออก หาเงิน ค่อนข้างยาก ก็ ผ่านไป นะคะต้องรู้ แต่ไม่ออกสอบโอเค ดีใจไหม ดีใจ นะคะอ่าตอนนี้ก็มาถึง หาเงินก็เสียต้นทุน นะฮะเสียต้นทุนเสร็จรวมได้เท่าไหร่ตอนนี้เอามาใช้ลงทุนนะ ครูจะออกตรงนี้ล่ะ นะคะตอนที่ใช้ลงทุน อันนี้ก็เรื่องรายละเอียดของหาเงินนะฮะ นะก็ไปอ่านเองแล้วกันอยากรู้ก็ไปอ่านไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องอ่านนะ เวลาสอบประมวลนี่ก็ยังไม่ต้องอ่านก็ได้ค่ะเรียนจบไปแล้วค่อยอ่านก็ได้นะ เวลาจะใช้งานจริงๆอ่ะ อ้าวตอนนี้ก็มาถึงการใช้เงินนะที่ครูคิดว่า อันนี้รายละเอียดเยอะนะ หาเงินนะ บริษัทมีหลายแผนกเช่นบริษัท ซี พี เนี่ย ดับเบิลยู เอ ซี ซี เดียวกันเนี่ยใช้รวมกันได้ไหมประเมินโครงการขายไม้จิ้มฟันกับประเมินโครงการขายเรือรบเนี่ยใช้ ดับเบิลยู เอ ซี ซี เดียวกันได้ไหมซึ่งมันไม่ควรใช้ ก็กรณีมีหลาย segment นะฮะก็ควรจะแยก ดับเบิลยู เอ ซี ซี ตาม segment ก็ไม่มีอะไรนะก็จบด้านหาเงินที่ไม่ออกสอบประมวลใน ในปีนี้ ตอนนี้เราก็มาพูดถึงการลงทุนอันนี้เป็นข้อสอบที่อาจจะเป็นข้อสอบเรื่องที่สอง นะคะวันนี้ก็เลยมาบอกข้อสอบอย่างเดียวเลย นะคะเรื่องที่สองคือเรื่องของการลงทุนในโครงการต่างๆงบลงทุน นะคะก็งบลงทุนในที่นี้ก็จะเป็นการตัดสินใจจะลงทุนซื้อสินทรัพย์ถาวรไหมนะ ก็ จะเริ่มตั้งแต่การประมาณการกระแสเงินสด กระแสเงินสดที่ประมาณมีอะไรบ้าง รายละเอียดก็อยู่ในนี้นะคะเดี๋ยวครูจะ เอาภาพรวม นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง ให้เลขมาด้วยเพื่อไปทบทวนจริงๆมันก็อยู่ใน วิชาการจัดการการเงินนะ นะครูก็ลอกมาเพื่อให้นักศึกษาเห็นว่านี่คือสาระอีกอันหนึ่งที่เราจะออกข้อสอบได้สำหรับปลายภาคเอ้ยโทษสำหรับประมวลนะฮะ เวลาประเมินโครงการก็ต้องประมาณการกระแสเงินสดก่อน กระแสเงินสดตัวแรกคือตอนลงทุน กระแสเงินสดตัวที่สองคือจากการดำเนินงานตลอดอายุเลยฮะเรียก โอ ซี เอฟ นะแล้วก็ตัวที่สามคือกระแสเงินสดตอนปิดโครงการ นะฮะกระแสเงินสดตอนมันลงทุนก็จะ มีพวกเนี่ยฮะ ค่าอุปกรณ์ค่าขนส่งค่าติดตั้งเงินทุนหมุนเวียนทั้งหมดนี้จ่ายตอนวันลงทุน เพราะฉะนั้นในสไลด์ต่อไปเนี่ยฮะสไลด์เนี่ยฮะสไลด์ที่ห้าสิบหก นะฮะสไลด์ที่ห้าสิบหกก็เป็นเงินสดจ่ายลงทุนณวันเริ่มโครงการ สไลด์ที่ห้าสิบหกนะฮะ เป็นเงินสดจ่ายลงทุนณวันเริ่มโครงการตามโจทย์ที่อยู่ในสไลด์ที่ห้าสิบสี่ ดูมัน เครื่องมันไม่ยอม ไปตามหน้าที่เราสั่ง นะคะท่านนักศึกษาคะสไลด์ที่ห้าสิบสี่ใช่ไหม ในเอ๊ะเลขในสไลด์ของคุณจะมันไม่ค่อยตรงกับของครูเท่าไหร่ อ๋อใช่ตรงค่ะ สไลด์ที่ห้าสิบหกนักเรียนเนี่ยคุณดูเลขสไลด์อยู่ตรงนี้ค่ะ สไลด์ที่ห้าสิบหกนะฮะเพราะฉะนั้นณวันลงทุนค่ะคุณต้องจ่ายอะไรบ้าง โจทย์ก็อยู่ในห้าสิบสี่ เนี่ย พิมพ์เลขห้าสี่ enter มันกลายเป็นห้าเจ็ด ต้องปิดเครื่องไปก่อนเอาออกใหม่แล้วใส่เข้าไปใหม่ อ่านักเรียนคะไม่เป็นไรครูก็ไล่เอาตรงนี้ค่ะเนี่ยค่ะโจทย์ วันลงทุนต้องจ่ายค่าอุปกรณ์ค่าขนส่งค่าติดตั้ง สองแสนสี่หมื่น แล้วก็ต้องจ่ายเงินหมุนเวียนอีก สองหมื่น มาจาก สองหมื่นห้าพัน ลบ ห้าพัน อ๋อครูรู้แล้วเลขอันนี้มันเป็น ห้าหกมันเป็นเลขไทย นะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลย ไม่ พูดง่ายครูกดเลขแล้ว enter มันก็เลยไม่ไปเพราะมันเป็นเลขไทยไอ้นี่มันเป็นโน้ตบุ๊ก มันมีเลขไทยเลขอังกฤษเรากดเลขไทยมันเลยบอกไอ้บ้า แล้วมันก็ไม่ไปให้นะอ่านักเรียนคะตอนนี้ครูรู้แล้วใช้เป็นแล้วนะฮะตอนนี้ณวันลงทุนนะฮะ กระแสเงินสดจ่ายตอนวันลงทุนก็มักจะประกอบไปด้วยค่าอุปกรณ์บวกด้วยค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นที่จะทำให้สินทรัพย์อยู่ในสภาพใช้งานได้ โจทย์ข้อนี้ก็มีตั้งแต่ค่า ขนส่งหมื่นหนึ่งแล้วก็ค่าติดตั้งอีกสามหมื่นรวมสี่หมื่นเวลาคุณทำคุณรวมไปเลยค่ะสองแสนสี่ นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องเตรียมอีกเรื่องหนึ่งไฟแนนซ์เตรียมสองเรื่องพอ นะ ratio กับงบลงทุนโอเคไหม ตอนนี้รายละเอียดกูก็ทำให้ไว้ตรงนี้วันนี้ก็คงสอนรายละเอียดไม่ทัน แต่ว่าก็ชี้ให้ดูว่าณวันลงทุนแล้วก็มีกระแสเงินสดตอนจ่ายลงทุนนะฮะ ก็ ก็คือตัวนี้แหละค่ะ รวมห้าแสนสี่บวกสองหมื่น แยกกัน ห้าแสนสี่คือค่าอุปกรณ์ค่าขนส่งและค่าติดตั้ง นะฮะห้าแสนสี่ เออขอโทษครูเลขผิดใช่ไหม สองแสนสี่ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือเงิน เงินที่เป็นตัว working capital อีกสองหมื่นนะ ก็รวมเป็นสองแสนหก ก็คือเงินจ่ายลงทุนณวันเริ่มโครงการ เวลาคุณทำโจทย์นะฮะ ก็อ่านโจทย์ แง่ละถ้ากูไม่อ่านโจทย์กูจะอ่านอะไรวะนะคะอ่านโจทย์แล้วดูให้ให้เห็นว่าวันลงทุนคุณต้องจ่ายซื้ออะไรคุณจะได้อะไรจากวันลงทุนก็จับมาใส่ตรง initial cost นี่แหละณเวลาศูนย์นะฮะวันลงทุนมีอะไรตอนนี้ตัวอย่างที่เราที่อาจารย์ใส่มาเนี่ยวันลงทุนก็จะมีค่าพวกนี้เป็นค่าทรัพย์สินแล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือเงินทุนหมุนเวียนเพราะฉะนั้นเวลาคุณประเมินประมาณการกระแสเงินสดคุณก็ มีเงินสดจ่ายเนี่ยสองแสนสี่กับสองหมื่น รวมเป็นสองแสนหก เป็นเงินสดจ่ายลงทุนนะวันเริ่มโครงการหรือ initial cost ตามสไลด์ที่ห้าสิบ สาม ตอนนี้ต่อไปก็เป็นกระแสเงินสด ถัดจากกระแสเงินสดณวันลงทุนแล้ว ก็เป็นกระแสเงินสดจากการดำเนินงานตลอดอายุโครงการเนี่ย โอ ซี เอฟ เนี่ย รายละเอียดก็อยู่ในสไลด์ที่ ห้าสิบแปด ทันไหม ห้าสิบแปดเราหาอะไร โอ ซี เอฟ Operating Cash Flow over the project's life กระแสเงินสดจากการดำเนินงานตลอดอายุโครงการ ตลอดอายุโครงการ ก็ตั้งแต่ปีที่หนึ่งถึงปีที่ N นะฮะถามว่าคิดยังไงก็เนี่ยหารายได้หักต้นทุนหักค่าเสื่อมเป็นกำไรหักภาษีโปรดทราบไม่หักดอกเบี้ย หักภาษีก็เป็นกำไรหลังภาษีบวกกับด้วยค่าเสื่อมก็เป็นกระแสเงินสดจากการดำเนินงานตัวเลขอันนี้ก็เอามาจากโจทย์ นะฮะสองร้อยนะฮะสองร้อยตรงนี้ก็คือ อ่านจากโจทย์ในสไลด์ที่ห้าสิบ สี่ เนี่ยค่ะ การดำเนินงานตามโครงการนี้จะทำให้ขายสินค้าได้ปีละแสนยูนิต ยูนิตละสองดอลลาร์ เพราะฉะนั้นรายได้ในสไลด์ที่ ห้าสิบแปดเมื่อกี้ค่ะ สองร้อยอ่ะ สไลด์ที่ห้าสิบแปดนะฮะเลขสองร้อยเนี่ยฮะ ก็คือ สองแสนนะ แต่ตรงนี้แสดงหน่วยเป็นพัน เพราะฉะนั้นสองแสนมาจากไหนก็มาจากรายได้จากการขาย คาดว่าจะขายได้ปีละแสนยูนิตยูนิตละสองดอลลาร์ ก็รายได้ก็คือสองแสนนะ ส่วนค่าใช้จ่ายเมื่อกี้โจทย์ในสไลด์ที่ห้าสิบสามบอกว่าต้นทุนผันแปรคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็คิด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของสองร้อยก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนอันนี้คือค่าเสื่อม เผอิญค่าเสื่อมอันเนี้ยมันใช้วิธี เอ็ม เอ ซี อาร์ เอส มีเรทเปอร์เซ็นต์ค่าเสื่อมในแต่ละปีถ้าออกมาก็จะบอกให้ หรือไม่ก็เป็นเส้นตรงเส้นตรงก็เอา ราคาทรัพย์สินหารอายุการใช้งาน นะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราถ้าเราใช้ เอ็ม เอ ซี อาร์ เอส ก็อยากให้คุณรู้จักตัวนี้อีกตัวหนึ่ง นะฮะเป็นวิธีการคิดค่าเสื่อมราคาที่เป็นกฎหมายของประเทศอเมริกาแล้วก็ออสเตรเลีย นะคะคุณจะเสียภาษีคุณต้องคิดค่าเสื่อมวิธีนี้มานะ นะคะครูก็เลยเอาอันนี้มาให้แล้วก็ ชอบวิธีนี้เพราะอะไร เปอร์เซ็นต์ค่าเสื่อมเนี่ยมันใกล้เคียงกับการเสื่อมค่าของทรัพย์สินจริงๆดังนั้นรายจ่ายค่าเสื่อมมันก็ค่อนข้างใกล้กับ การเสื่อมค่าของทรัพย์สิน เห็นไหมฮะ ปีแรกคิดสามสาม ปีที่สองคิดสี่ห้า ปีที่ห้าคิดสิบห้าเหลือเศษซากเจ็ด แต่เผอิญอายุโครงการสี่ปีก็เลยเป็นค่าเสื่อมของสี่ปี ฐานในการคิดค่าเสื่อมคือ equipment สองแสน บวก shipping หนึ่งหมื่น และ installation อีก สามหมื่น รวม สองแสนสี่ เงินทุนหมุนเวียนไม่ต้องเอามาคิดค่าเสื่อมนะฮะ เมื่อวานนี้ครูก็สอนวิชานี้เหมือนกัน ก็มีคนนักลูกศิษย์ถาม ค่าเสื่อมคิดจากรายได้หรือคิดจากสินทรัพย์ คำตอบก็คือคิดจากอะไรคะ สินทรัพย์ ค่าเสื่อมบ้านแกสิคิดจากรายได้ นึกออกไหม นะเออค่าเสื่อมราคาทรัพย์สินน่ะถาวรมันก็ต้องไปคิดจากสินทรัพย์ มันจะไปคิดจากรายได้ทำแสงอะไรนะคะ คำถามที่ลูกศิษย์ถามมาครูก็ถามลูกครูที่ไม่ได้เรียนทางด้านนี้ เปิดลูกครูเขาไม่รักดีอะ เวลาเอ็นทานก็มากราบปลกปลกคุณแม่ขาขออย่าเรียนบัญชีเลยนะคะ หนูไม่ไหว ยาก เออช่างแม่งไม่เรียนก็อย่าเรียน ปล่อยให้แม่งไปเรียนที่มึงอยาก มันก็ไปเอ็นแพทย์นะ ติดแพทย์จุฬา ง่ายของมึงเออมึงเรียนไป นะฮะ ครูก็ตอนแรกก็เครียดกลัวมันฆ่าตัวตายอ๋อแต่ตอนหลังครูสบายใจเพราะลูกครูมันไม่ใช่เด็กรักเรียนนะ มันเป็นเด็กขี้เกียจนะ อยากเรียนเมื่อไหร่ก็เรียนไม่อยากเรียนก็ไม่เรียนเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลมันจะฆ่าตัวตาย เพราะถ้ามันมันอยากรู้มันก็หาความรู้ถ้ามันไม่อยากมันก็เฉยนะคะมันก็เรียนของมันตามใจ มันก็เรียนของมันได้เกรดเฉลี่ยสองละตอนอยู่บดินทร์ สองอ่ะเก่งไหม นะฮะ แล้วแต่ว่าวันหนึ่งมันอยากไปโอลิมปิกวิชาชีวะมันก็ไปสอบมันก็ได้นะวันหนึ่งก็บอกแม่งได้สองเมื่อไหร่มึงจะได้ที่หนึ่ง มีรางวัลให้ สองหมื่นตอนนั้นสองหมื่นก็เยอะนะ เทอมนั้นมันก็ได้ที่หนึ่งมา แต่เงินไม่ไปเทอมต่อไปสองต่อนะฮะ จี พี เอ สองไปเรื่อยเลยนะฮะก็ สรุปโปรดทราบวิชานี้ง่ายกว่าวิชาแพทย์นะ นะคะแล้วก็แพทย์จุฬาเนี่ยไม่ใช่แพทย์ข้างถนนนะ เออเพราะฉะนั้นมันก็เออช่างแม่งนะฮะมันก็ ไปตามความง่ายของมันแต่ให้มันมาเรียนบัญชีมันก็ไม่ได้เพราะอันนี้มันเป็นเด็กช่วยลูกสาวครูเป็นผู้หญิง นะคะแต่ช่วยชิบหายเลยนะฮะ นะคะ แต่ครูชอบมันอย่างหนึ่งมันบอบบางหน้าทะนุถนอม ตรงไหนรู้ไหม โรตีสายไหมเคยทานไหมเส้นโรตีอะ บาดนิ้วมันอะเลือดออก บอบบางหน้าทะนุถนอมมากเลยนะ นะคะเป็นเด็กหน้าหน้าหน้าต้องเก็บไว้ในหิ้งนะแม่งโดนโรตีสายไหมบาดมือค่ะเลือดออกมาให้แม่ดูแม่แม่เนี่ยนะคะบอกเออช่างแม่ง ความสบายไม่เคยช่วยสร้างคนทุกวันนี้มันก็ ขี้เกียจนะ เป็นเด็กขี้เกียจทำงานเท่าที่จำเป็นเลย เลยเวลาปุ๊บกูไม่ทำ นะพอหมดเวลาปุ๊บออก ไอ้ประเภททำหาเงินงกๆเนี่ยไม่มีนะฮะครูก็เออ ถ้ากูเรียนแพทย์กูจะทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงแม่บ้านกูบอกไม่หรอกถ้าเป็นอาจารย์อาจจะทำงานสี่สิบแปดชั่วโมงต่อวัน นะคะพูดง่ายๆว่างกไง นะคะก็ลูกครูมันก็เป็นเด็กดีค่ะไม่งก แล้วก็เป็นเป็นเด็กใช้ได้อะค่ะคือหมายถึงกิริยามารยาทดีสุภาพเรียบร้อยเป็นผู้ดีอะ แค่ขี้เกียจกับบอบบางไปนิดนึงนะ ของครูเนี่ยโดนโดนขวานจามยังไม่ไม่ขาดเลยค่ะ เขาเรียกว่าหนังเหนียวหน้าด้านนะฮะนะ อ่านักเรียนคะตกลงค่าเสื่อมนี่ถ้าออกก็จะใช้ถ้าถ้าบอกเส้นตรงคุณก็เอา สองแสนสี่หารสี่ไปเลยใช่ไหมแต่ถ้า เอ็ม เอ ซี อาร์ เอส ครูก็บอก rate มาคุณก็คิดค่าเสื่อมตาม rate นะฮะก็ได้ค่าเสื่อมก็เอามาใส่ใน รายจ่ายลบออกมาเป็นกำไรหักภาษีก็เป็นกำไรหลังภาษีแล้วบวกกับด้วยค่าเสื่อมก็เป็นกระแสเงินสดจากการดำเนินงานนะ สุดท้ายปิดโครงการกระแสเงินสดตัวสุดท้ายก็คือ Terminal Year Cash Flow นะฮะก็จะ ดูจากตอนลงทุนนะเวลาศูนย์มี working cap ต้องได้คืนนะ อีกอันหนึ่งคือทรัพย์สิน equipment สองแสนสี่ เนี่ย ปิดโครงการโจทย์เขาบอกว่าขายซากได้ สองหมื่นห้าพัน คุณก็ได้เงิน แต่เผอิญขายแล้วทรัพย์สินตัวนี้คิดค่าเสื่อมหมดไปแล้วก็เลยเวลาขายมันมีผลกำไรอ่ะขายได้ สองหมื่นห้าพัน จากราคาตามบัญชีคือศูนย์ถูกไหม สองแสนสี่หมื่น หักค่าเสื่อมสี่ปีเหลือศูนย์ถูกไหมฮะ เวลาขาย สองหมื่นห้าพัน กำไร สองหมื่นห้าพัน เลยต้องเสียภาษีจากผลกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามโจทย์แล้วก็ของผลกำไร สองหมื่นห้าพัน ก็คือ หมื่นหนึ่ง ค่ะ เพราะฉะนั้นปิดโครงการก็ได้มา สามหมื่นห้าพัน อันนี้ก็ได้กระแสเงินสด ทุกตัวนะฮะตามสไลด์ที่ห้าสิบสาม เนี่ยฮะ กระแสเงินสดวันลงทุนกระแสเงินสดระหว่างดำเนินงานกระแสเงินสดตอนปิดโครงการ เลขนะคะเลขก็ไปปรากฏอยู่ใน นะฮะอยู่ในสไลด์ที่ หลายๆสไลด์รวมกันแล้วกัน นะสไลด์ที่ไม่มี นะคะดังนั้นก็หลายๆสไลด์รวมกันก็สรุปว่าวันลงทุนเนี่ยจ่ายไป สองแสนหกหมื่น ใช่ไหม นะฮะระหว่างการดำเนินงานก็ได้มาปีที่หนึ่งเท่าไหร่คะ อ่าก็มันไล่ดูในรายละเอียดนะคะเนี่ยฮะวันลงทุนก็จ่ายไป สองแสนหกหมื่น ค่ะเวลาศูนย์จ่ายไป สองแสนหกหมื่น ระหว่างการดำเนินงานก็ปีที่หนึ่งได้มาแปดสิบปีที่สองได้มาเก้าสิบเอ็ดปีที่สามได้มาหกสิบสองปีที่สี่ได้มาห้าสิบห้า ขอบอกอีกทีเลขนี้ไม่ใช่ข้อสอบแน่นอน เอาหัวเป็นประกัน นะคะต้องเป็นเลขอื่นแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปท่องเลขมาสอบนะ ครูเคยเห็นเด็กท่องเลขมาสอบ ไม่ต้องไปท่องเลขทำความเข้าใจ ไม่ต้องอ่านหนังสือมากมายเพราะครูจะไม่ถามจุกจิกนะครูไม่ชอบถามจุกจิกเพราะกลัวกลัวลูกศิษย์ตอบมาแล้วเราเครียด นึกออกไหมฮะตอบบ้าตอบบอมาครูเครียดนะก็เลยไม่ถามก็ให้คิดเลข แล้วก็วิเคราะห์ตามเลขนะฮะดังนั้นปีที่หนึ่ง สอง สาม สี่ปิดโครงการได้มาอีกเลขหนึ่งคือ สามหมื่นห้าพัน ดังนั้นเวลาศูนย์จ่ายไป สองแสนหก หมื่น เวลาหนึ่งได้มาแปดสิบ แปดหมื่นนะคะเวลาที่สองได้มา เก้าหมื่นหนึ่งพัน เวลาสามได้มา หกหมื่นสองพัน เวลาที่สี่ได้มาห้าสิบห้าบวกกับอีกสามสิบห้ารวมเป็น เก้าสิบ ก็นี่คือกระแสเงินสดจากการดำเนินงาน ตอนนี้รายละเอียดก็เขียนไว้คุณก็ไปดูเองนะ อย่าเอาดอกเบี้ยมาคำนวณด้วยใน cash flow เมื่อกี้นี้ แต่ถ้ามีค่า จ่ายไปแล้วในปีที่แล้วอันนี้ไม่เอามาคิดนะเพราะเป็น sunk cost ส่วนค่าเสียโอกาสเอามาคิดเป็นรายจ่าย ส่วน externality ทั้งเชิงบวกเชิงลบเอามาถือด้วยถ้าเชิงลบก็เป็น cost ถ้าเชิงบวกก็เป็น revenue นะฮะก็ประมาณการกระแสเงินสดก็ไปทบทวนมาให้ดี วันนี้ครูไม่บอกว่าออกเรโชหรืองบลงทุนแต่ให้เตรียมมาสองเรื่องถูกไหม ให้ละเอียดทั้งสองเรื่อง นะฮะตอนนี้พอประมาณการกระแสเงินสดได้ก็มาประเมินค่าเนี่ย วิธี payback period วิธี เอ็น พี วี วิธี ไอ อาร์ อาร์ ไอ พี ไอ และวิธี ไอ อาร์ อาร์ ข้อสอบก็จะไม่ออกวิธีนี้ล่ะ payback เพราะอะไรรู้ไหม กระจอก เขียนลงไปในสมุด ถ้าอาจารย์ออกมาแปลว่าอาจารย์กระจอก นะเข้าใจใช่ไหมฮะวิธี บ้านนอก ไม่ใช่ไม่ใช่กระจอกอย่างเดียวบ้านนอกคำว่าบ้านนอกไม่ได้หมายถึงต่างจังหวัดนะหมายถึงโง่ นึกออกไหมเดี๋ยวบอกมาว่ากูเดี๋ยวมึงนะคะหนูมาจากต่างจังหวัดคนละความหมาย นะคะบ้านนอกของครูหมายถึงไม่รู้เรื่องเลยเหมือนไอ้พวกที่เลือกไอ้ทักษิณ นะ รวมรวมถึงเลือกอียิ่งลักษณ์นะ ครูต้องใช้คำอย่างนี้เพราะมันผลาญงบประมาณของประเทศเฉพาะโครงการจำนำข้าวก็เจ็ดแสนล้านความเสียหายมันยังบอกมันทำเสียหายตรงไหนอะเอาก็มึงเป็นผู้บริหารใหญ่แล้วมึงปล่อยให้ลูกน้องมึงโกง นะ รัฐเสียหายไปเจ็ดแสนล้านอันนี้เป็นคำพูดของท่านวิชามหาคุณที่ออกทีวี ความเสียหายจากโครงการจำนำข้าว เมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วมันจะไป กินโจ๊กที่ฮ่องกง พี่มันมารออยู่ที่ฮ่องกง พี่ยุทธเลยบอกไปไม่ได้ มันเลยวางระเบิดเนี่ยที่หน้าศาลฎีกานะ ที่หน้าศาลกับไอ้ที่ตรงสยามอะไรพวกนี้ฮะตรงสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยชีวิตในกรุงเทพทุกวันนี้เสี่ยงอะนะถ้าเกิดมีระเบิดตรงไหนคุณตรวจสอบด้วยนะอาจารย์อยู่ตรงนั้นหรือเปล่ามางานศพได้เลยนะคะก็อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงนะฮะอย่าคิดว่าอยู่กรุงเทพสบายนะนะอ่าตอนนี้ payback ไม่ออกใช่ไหม พี ไอ อาจจะออก ไอ อาร์ เอ็น พี วี อาจจะออกเพราะมันเรื่องเดียวกันนะดังนั้นเราก็มาดูไปเตรียมมาด้วยหา เอ็น พี วี Net Present Value พี ไอ Profitability Index ไอ อาร์ อาร์ คือ Internal Rate of Return อ่า Payback ผ่านไป สไลด์ที่เท่าไหร่ หกห้า กาหัวไปเลย ไม่ออก เพราะเชย ต่อไปสไลด์ที่หกหกก็ไม่ออก เพราะมันเชยบ้านนอกนะอ่าตอนนี้ที่ออกแน่ๆ ถ้าออกงบลงทุนก็ออก เอ็น พี วี Net Present Value ก็คือค่าปัจจุบันสุทธิของเงินสดทั้งสิ้น ตรงนี้นะคะนักเรียนดูบนจอนะ ตรงนี้เรียกว่าค่าปัจจุบันของเงินรับหรือเงินเข้า เรียก present value ของ cash inflow เรียกย่อๆว่าผีเข้า ส่วนอันนี้คือผีออก ค่าปัจจุบันของเงินจ่าย เรียกผีออก เอ็น พี วี สูตรก็คือผีเข้าลบด้วยผีออก ไหนตอบสูตรครูสิ เอ็น พี วี สูตรว่าไง เท่ากับ เออ เก่งมากนะคะ แต่เวลาสอบปัก